ตะโกกนะครับ ไซส์ได้อยู่ครับ ก็มาลุ้นกันไม้สุดท้ายแล้วนะครับ ไม้นี้ เฮ้ยปลากินอีกคันนึง ครับที่จอดรถ ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะนะครับ เรามาจอดที่ของอู่เรือนแพเลยนะครับ นี่ นี่ครับผม ที่จอดรถก็จอดริม แบบนี้ครับ ทางลุงเจ้าของแพจะเอารถมาขนของให้นะครับ ดีนะครับ มีรถรับส่งนะครับผม โอ้ถ้าเงี้ยเอารถตัวเองมาน่าจะแย่ครับ นี่นะครับ ทางเข้าแพนะครับผม น้ำเยอะจริงๆครับปีนี้ ครับเกี่ยวมันหมูเหมือนเดิมนะครับเหยื่อสูตรเดิมครับผม เป็นตัวท้ายนะครับ เกี่ยวขนมปัง ครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาลงแพกันอีกแล้วนะครับผม มาลงแพช่วงหน้าน้ำครับ น้ำขึ้นครับ วันนี้ผมมาลง แพเรือนแพฟิชชิ่งนะครับผมผมมาลงเป็นแพหนึ่งนะครับ วันนี้ มาลงเป็นรอบกาดึกนะครับ บรรยากาศลมเย็นมากนะครับ วันนี้ ลมทั้งวันนะครับ ไม่เห็นแสงแดดเลยนะครับ วันนี้ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งนะครับ ผมก็ลงเหยื่อไปแล้ว มาเร็วครับวันนี้ ทางเจ้าของแพ ให้มาลงเร็วได้นะครับ เพราะไม่มีลูกค้านะครับผม เดี๋ยวรีวิวแพให้ดูครับผม เริ่มจากลานตีเบ็ดหน้าแพนะครับผม หน้าแพลงได้นะครับ สิบคันนะครับ ข้างแพลงเบ็ดได้หมดนะครับ ผักตบมีนิดหน่อยนะครับผม ช่วงข้างหลังแพนี่ครับ ลอยมามีแค่นิดหน่อยครับ ครับสำหรับเรือนแพไม่มีไฟฟ้าให้นะครับผม ไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำให้ จะมีเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ ส่องไฟส่องสว่างหน้าแพนะครับผม ด้านในแพครับ ก็จะมีกระติกน้ำแข็งแล้วก็มี แถมน้ำแข็งให้สองถุงนะครับ ไม่ต้องเตรียมน้ำแข็งมาเลยนะครับผม ก็มากับมือสวิงเหมือนเดิมครับวันนี้
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม
ด้านในแพนะครับ มีไฟข้างในให้ครับ สายลุยนะครับแพนี้ แล้วก็มีเตาถ่านให้ครับ ด้านนี้เป็นห้องน้ำนะครับผม เบอร์โทรครับ เบอร์โทรที่แพ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับผม น้ำใช้น้ำแม่น้ำเอานะครับ ครับสภาพแพก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรือนแพฟิชชิ่งนะครับผม ส่วนค่าบริการกะละห้าร้อยบาทครับผม เรือนแพก็มีห้าแพนะครับผม มีอยู่กลางแม่น้ำต้องนั่งเรือข้ามฝั่งมานะครับสี่แพแล้วก็อยู่ ด้านทางบ้านเจ้าของแพหนึ่งแพนะครับผม ครับวันนี้ไม่มีลูกกุ้งนะครับ แต่ผมเตรียมไส้เดือนมาอยู่นะครับผม ลงตะกร้อไปเก้าคันแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะมีลงไส้เดือนแถวๆข้างแพเพิ่มครับผม มาตามลุ้นไปด้วยกันนะครับ วันนี้ว่าจะมีไซส์สวยๆให้รับชมกันหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ลงเหยื่อเสร็จฝนก็ปล่อยมันเลยครับ บรรยากาศดีครับ แต่ไม่รู้ปลาจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ตามลุ้นไปด้วยกันครับผม สวิงไปยัง เอาไปก่อน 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 มาแล้วครับผม แต้มแรกแล้วนะครับ หกโมงห้าสิบนะครับผม นี่ครับ ตะโกกนะครับ ไซส์ได้อยู่ครับ ไซส์สวยเลยครับผม ก็ ผมตีเป็นสามระยะนะครับผม คันนี้สิบฟุตผมตีไกลสุดนะครับ ปลาน่าจะกินไกลนะครับ มาตามลุ้นกันต่อนะครับผม เสียดายนะครับ แต้มเมื่อกี้ ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นหรือชัดหรือเปล่าครับ กดคันแบบ ดึงแรงเลยนะครับผม ไม่อยู่นะครับ วัดไม่อยู่ หากล้องมาหากล้องมา ใจเย็นปล่อยไป เอาอิง รอบแรกผมตีไป กลางแพหน่อยนะครับ แล้วก็ขยับมาขึ้นข้างแพนะครับผม ผมก็ เกี่ยวขนมปังแล้วตีลงไปนะครับผม นี่นะครับผม สุดยอดนะครับแต้มนี้
พี่เขาอยู่ไหนอ่ะ
เฮีย ดึงอย่างแรงเลยนะครับผม ตะโกกนะครับ เนี่ยครับ ไซส์สวยนะครับ กินห่างตัวหน่อยนะครับผม ลมแรงครับ ลมแรงมาก เรามาตามลุ้นกันต่อครับ คืนนี้ยาวๆครับผม มาอีกหนึ่งแต้มครับผม นี่ครับ ไซส์ดีจริงๆครับตะโกก เกินครึ่งโลครับผม สุดยอดครับ ตะโกกนะครับผม สายแว้นนะครับแต้มนี้ แสงสว่างอาจจะไม่พอนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่เห็นปลายคันเลยนะครับผม ผมกำลังจะเอาไฟไปลองติดหน้าแพนะครับ เพราะว่าไฟไฟที่แพไม่สว่างแล้วนะครับผม อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้อากาศปิดนะครับผม ไม่มีแสงแดด ไฟก็เลยชาร์จไม่เต็มที่นะครับ ไฟที่แพ ตอนนี้สี่ทุ่มสิบครับผม ตะโกกนะครับ ไซส์เกือบเกือบโลครับผม เนี่ยแต้มเนี่ย ไซส์ใหญ่ครับ ก็คลิปนี้อาจจะไม่เห็นช็อตปลากินเลยนะครับผม เพราะตอนนี้ ตอนนี้อีกห้านาทีเที่ยงคืนนะครับผม ไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟที่ผมเตรียมมาติดหน้าแพ ก็แบตเตอรี่หมดไปแล้วครับผม ตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ข้างหน้าแพเนี่ยครับไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเฉพาะปลากินนะครับผม ตอนนี้ผมก็ให้มือสวิง เปิดไฟโทรศัพท์กับไฟ ไฟแบตที่ผมคาดหัวนะครับ ส่องมานะครับ ถ้าไม่งั้นก็ไม่เห็นเหมือนกันครับ นี่ครับ ลุ้นกันต่อครับผม มาแล้วครับ ตะโกกนะครับนี่ไซโลได้นะครับแต้มนี้ ตะโกกครับผมอีกหนึ่งแต้มครับ ไซส์ได้อยู่นะครับผม ตอนนี้เวลา ตีหนึ่งตีหนึ่งสี่สิบห้าครับผม มาครับอีกหนึ่งแต้มครับผม ไซส์สวยๆเหมือนเดิมครับ ตีสี่ห้าสิบนะครับ กินห่างแต่ก็มาเรื่อยๆครับ ไม่เหงาครับผม อีกหนึ่งแต้มครับผม ไซส์สวยเหมือนเดิมครับ เอาน่ะ เอาได้ก่อนเอาได้ก่อนตักต้นเลยตักต้นเลย เสียดายมากนะครับช็อตนี้ ตะโกกไซโล กับปลาพรม ปลาพรมก็น่าอุ๊ปลาพรมก็น่าจะมีโลกว่านะโลครึ่ง เฮ้ยกล้องทำไมขึ้นฟ้า นี่ครับผม ตะโกกไซโลปลาพรมน่าจะโลกว่าครับ กินต่อกันเลยนะครับ สวิงตักตะโกกอยู่นะครับเมื่อกี้ต้องเอาไปตักอีกตัวปลาพรมอีกตัวนึงนะครับ สุดยอดครับแต้มนี้ช็อตนี้ เดี๋ยวตอนเช้ามาดูผลงานกันครับผม นี่ครับผม ยามเช้าครับ หกโมงนะครับ ใสสวยเหมือนเดิมครับ ก็มาลุ้นกันไม้สุดท้ายแล้วนะครับ ไม้นี้ ปลากินอีกคันนึง เดี๋ยวสองแต้มติดนะครับผม สุดยอดครับ กิน กินจัดเลยนะครับ ช่วงเช้าๆ ช่วงประมาณตีห้านะครับผม ตีห้าถึงหกโมงนะครับ นี่ครับ หกแต้มติดครับ สุดยอดครับผม ครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผม ที่เรือนแพฟิชชิ่งนะครับผม ตอนนี้หกโมงสี่สิบนะครับผม ผลงานเมื่อคืนปลากินห่างแต่ต้องบอกว่าไซส์ดีมากครับผม ก็ยังเป็นปลาตะโกกที่ไซส์ดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับเรือนแพฟิชชิ่งนะครับผม ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม เราไปดูผลงานปลารวมกันเลยครับผม ไปครับ
ติวเข้ามาเลย
ผลงานปลารวมเรานะครับ ตะโกกไซส์ดีมากนะครับผม ส่วนมากก็เป็นปลาตะโกกนะครับผม นี่ครับแต้มนี้ไซส์โลแน่นอนครับ ไซส์โลแน่นอนครับ แล้วก็มีปลาพรมนะครับผมปลาพรมก็น่าจะโลกว่าๆได้ สวยงามครับทริปนี้ นี่ครับพระเอกเรา สวายหนึ่งแต้มครับผม สวยงามครับแต้มนี้ ครับผมก็ประมาณนี้ครับผลงานปลารวมถือว่าวัดเพลินๆครับคลิปนี้คลิปหน้าเราจะไปตกปลาที่ไหน ฝากพี่ๆน้าๆคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม